เวกายานี้อยู่อันนั้นดอชปุมาลาอายุก็อ่าที่โคละคุยสุมชีอืจอเบจีสองลาดิฮะทมีเฮจอแบอดิฮาเอเวนตูจอลูเมลอ Adventus เธอเอจอยังไงเนี่ยเอจอเฮจิจังยังไงนะอดีฮาเอจอเฮอดีฮานิมาบิลุหุมนะเอพิฟานียังไงลอกว่าเยซูคริสต์คริสต์มาสปอยอดีฮาเจนไหนเฮอายุงานและอดีฮามีตลอดเฮหุมเฮเน ยุมพาบิลุหุมนะจังไรเธอมี Adventus เอเธออากดออากาเลลังไงละตินดอเลลังอ่ะมามาน่ะก็คูบาน่าโรมชเจอลอว่าโรมาชเจอน่ายมายโคนาโลอายมาแน่เนโลสัมผัสเป็นจังอายฮาน่ะน่ายโคนาโลอายฮาปอยตัวยังอ่ะตรงอะไรก็หาอดีสกาตอลิกาไปฮักเกลตาน่าอายมิตาโลดจิกุงเบพังอ่ะเธอไม่ติโกเราคุยอดีฮาเยซูคริสต์เป็นนมเกเฮอจีอจีจังอ่ะอจีในตัวตาละไงน่ะนี่เจที่เจยังไงเนี่ยนบัติเยซูคริสต์เป็นดอล เทนโอเดเลมิสิเดเทนาที่เขาจะไม่สิแล้วกุมเบดอเฮกุมเบจอน่าเยซูเบจันชวนึมาเบลุงแน่อายุยาหังอ่ะอายุจังแทงอะไรกุงอะไรอย่างเงี้ยเธอไม่ที่โกเราคุยไปอือจอจาเฮนึมาเลยหงอ่ะนึมาเลยหงแต่เงมาโดนึมานึจังอยู่เจน่ะโลอาดียที่โกเราคุยบิซาหนูบิซาโซบินิโปนิพาแล้วเยซูจะมาไอ้ที่นึงอาดียชอบเปียไปทำไอ้ที่นึงจังที่นึงมันจังโตแกมีศาสนากาทอลิกาเราคุยมิตาโลอาดีฮาไปเยซูไปเชิญแทนยาและเออจออยู่ตัวฐานในจังอ่ะเธอมีเอจอที่จอเฮอาจิงอะไรนะนาปฏิอดียหออีไงจอลอ อดีฮา ศาสนากาทอลิกาเราคุย Adventus เอเธออาจิบิจอกงอะไรนะ ชอหาสู้มาเบจอกงอะไรเนี่ยนาบติอสอยบิจอกงนะอิสยาเบยบิ จอกญาลออิสยาเธออาจีเอดอดาจีบาเดียเบียมอนไงนะความหวังโฮเป็นไงลอดอโลเฮเนจังหูยาบดามเนี่ยอยู่ฮัดดอโลความหวังไงลอภาษาไทยบนะภาษาอังกฤษนะโฮเป็นไงอิสยาเธออิสราเอลชอเจอไปเอ็นไหนไงยออิสราเอลชอเจออายมามีเยอะจะนพอจีเพียวเน่เน่เน่ไปถึงไทยไปจออิสยามต่ออิสยาเอ่ออิสราเอลชอเจอเนี่ยนมามีเยเป็นเนจังจังเนี่ยดอและความหวังหูมีแหน่งอายมาเบบีดอแล้วที่มีอิสยาบิจอกเนี่ยที่มีอิสยาเอ่อจะใน这里有一部他后面成个了牛亚呗ความหวังไปกันนะบัญญีน่าจิงอะไรนะยอฮาบัพติสโมไปบินนมกันไงเนี่ยยอฮาบัพติสโมเธอจิงอะไรนะยอฮาบัพติสโมเธออาทิยาหอยไงปชุมนะนึมาเฮบินุปนุพา กับใจเองอะไรที่ยกคนเอาที่นึมาเฮนุปนุพามีเยซูคริสต์จะตัวเยซูคริสต์อาทิยเงินเชอเนจันจาบดามิเนอายุปีถาบดามิเนอายุยาจาเธอมียอฮาบัพติสโมอาทิยาไปบิถุงบิจกนะนึมาต่อยเลยหัวจะมาตัวเจนหัวมังอ่ะนึมาผมต่อยหัวตรงอะไรนึมาแต่เลยหัวมาตัวมาเลยหัวกันยังไม่ล่ะมานี่เจเฮที่โกโลชังแทงอ่ะลาคุยปออยู่เลยหัวลานี่ผมตัวลอยเบียโม ลานี้อายุหลุงทางอะไรเนื้อมาเราค่อยมันต่อตัวเราอย่าไปพาและอดีฮอลจังที่มีอาสัวไปยาดองอะไรนะเดียเยซูคริสต์เทียไปยาดอเดีย ยอหาเนี่ยที่ฮาไปเสมอเนี่ยจามอเนี่ยที่มีอายุเจงอ่ะน้องมาอยู่อันนั้นเลยดิยันในปนพาดิพระเมสสิยาไปดอน่าเยซูคริสต์ไปดอน่าที่มีอายุอาบาเดียเบียมอเนี่ยนะนึมาเฮียในปนพางอายุคนนั้นเลยที่มียอหาบัพติศโมอีจุซอยบาอีบาโซเจมังอ่ะตรงอะไรนึมาบิลุงอ่ะนี่มีเยซูคริสต์เนี่ยอธิบายบัพติศโมกูมีเนี่ยเฮยจุซอยเฮยอหาเนี่ยจังจะมาตัวอาจจะไม่แน่นะเหนะอีบักตโลคำจีเนี่ยยอเจนาเยซูเนี่ยละเบียนจียอเจนาโลก็หูปเนี่ยยาเยซูคริสต์จะเบียนจีถาบดามิเนี่ยเฮหัวยอหามตาที่ฮาเบโตจมอนเนี่ยเราฮิกุงเดเยซูเบทมอนเนี่ยที่มีเยซูดองอ่ะนาบาสุมาซอยดูกไงนะอธิหานะปฏิความหวังไงละงำต่อขาดอแม่เนี่ยเราอยู่จีเบอะไรโตงานแล้วความหวังยาบดามินายาบดามิเนี่ยอธิหามตอนยันปนพายอหาจกนาบาสุมกามาเบียเจเนี่ยอามามาเรียเบยจกไงเนี่ยอามามาเรียเจจกงาเลยนะอธิหายมพาเลจกนะ กาแค่อามามาเรียจกาเองเจเนี่ยงาโนเอดอเฮเอถาจมาและอาเพมีเยนเอดอเฮโลบิปียอและเนื้อจันยาวปดามิเนี่ยความไว้วางใจและการน้อมรับแผนการของพระเป็นเจ้ามีญาติอยู่จินลุงทานจิแม่และจังแต่มันเงตรงอะไรโยจินเรามีญาอะไรหันจิมามือก็งี้มามือก็งี้อาที่หนุ่ยจีเนี่ยก็งี้มาหนุ่ยจีเนี่ยก็งี้อาที่หนุ่ยมอเนี่ยฮอมอเนี่ยก็งี้ตรงอะไรเนื้อจันยาวปดามิเนี่ยเยซูคริสต์แบบเออเฮ้ยเนอะอ่ามีเยอะกับเออคันเนี่ยอายุจากกันเนี่ยอายุยังไงนะที่ปอนึมาเราคุยมาซาก็ตัวมีเยจังปดามิเนี่ยเฮ้ยหัวความไว้วางใจมีเยอะกว่าที่มีสูงบ่าก็อย่าจกไงเนี่ย เฮ้ยหุ่มแต่มันเงยเดียวหุยเงปนาที่โกเราคุยที่หาหุ่มแต่ไม่ละแล้วนี่พอจริงไงนะที่เออว่าอยู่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 มึงอะไรจะสีม่วงงำต่อแม่เนี่ยสีม่วงจะไปอะไรขาปะตรงอะไรที่หัวที่หาหุ่มแต่จะหอมมเงยอาจจะหอมงเสียนะที่ขังอายุอุดรุนุ่มยกกันนะลูที่ขังโดทางอะไรเนี่ยที่ขังเออหุ่มเออหุ่มแม่งำต่อขาดอแม่เนี่ยหรอเออสีเล่แม่งอะไร สีเล่มถ้าสีอ่ะก็มีหุ่นอย่างนั้นสีน่ะหนีเจยังอ่ะเหมือนน่ะก็ที่กันนะซุ่มเจแล้วหรอตรงอะไรเออขังยังไงอย่างเงี้ยเออขังอ่ะอามีอย่างไงนะปฏิ เออขังฮะเฮเดสีม่วงไงสีม่วงน่ะซุ่มหุ่นอย่างอ่ะหน้าสีชมพูที่หุ่นและสีชมพูหน้าหวานหวานแล้วเลยตรงหุ่นอย่างอ่ะตรงนั้นดอกจิว่าอย่างเงี้ยโตแต่ด่าทำงะฮะด่าท้าด่าห้าหนึ่งมาก็หูมันในหัวเราจันถ่ายถึงแม้ที่หางกันเอเจอจะเหลียวยังสักกว่าบ้าคือเจดียังสักกว่าอธิหาสักกตอลิการตขลิวนาบาสุอัตปะปะดอแม่กูยาวปะดามิเนี่ยดอแพ้ไปปมอยเนี่ยอธิหาอีนังแต่ละมึงที่แท้กว่าแต่ละดมงะที่พักกูเจอละโดเถาเธอมีอีนังอาจจะมีฮอมอมองอะไรนะ Tserkanq khoer aqjeq aqjeq garkawv dawqtsuif jav nga laer nar baqtiq, aqdir ha saqsaq Katolik aqdir ha bae bijav mawf nar, nuijan aer teu-aq tiqpov-aq nar, aqdir ha Yeqsur tserkanq khoer oeq hmq jav nga, oeq kanq jav khoer aqjeq jav nga laer nar, naqba tiq, prophet-eu tserkanq, prophet tserkanq aqjeq nga, nawmaf prophet-eu nar tir-eu aqjeq laer kawv aqyawfmaf nae maeq-eu aqyawfmaf nae daefmawr naeq-aer nar aqjeq nga, Miqyaer jawrgar bi of larkhof-eu, Miqyaer bae bi dawqluf-eu, Miqyaer-euq sarjax nae miqdaeq taq gar bi of ir-eu. Teumir tiqpov-aq nar, aqdir ha tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqda mirnae, nuima boeqpar yawf beu. Aer tiqnan yawmuiq, tiqnan khawf maqmuiq, tiqnan Miqyaer-euq dawqkawq narhaq, tiqnan khawf maqnarhaq. Teumir prophet-eu aqjeq nga aernar, tiqtar tiqnan tar tiqnan bi noeqpov noeqpar nae Miqyaer bae cantae nya par-eu laer aqdir ha maqtawq ความหวัง laer nga lawr hmq nar. Teumir สีม่วงเล่มแรกความหวัง e. Nyiq hmq tiq hmq nar aqjeq nga laer nar, nyiq kanq tiq kanq nar, Bethlehem-euq meuq-eu gar bae Yeqsur Kiristu baw ir-eu hmq khoer meuq-eu garkawv aqdir ha gar bae noeqmawr keuvluf-awr lawr. Heu hmq aqjeq-eu tiq nga aernar, nyiq jawr tiq jawr khoer Bethlehem meuq-eu hmq aqjeq nga laer nar, nuigaq-eu baqda mirnae Yeqsur zaqnanq-eu siqsaq yurler nae heugar bae baw ir-euq. Tov nga lar Bethlehem meuq-eu tiq ghaq gar ngae nar gar aqyawf nae yuf-eu gar lawr, รางหญ้า aer nga lawr, รางหญ้า nga mr taf kaq dawq mae nya gar bae, jeqzaq-eu gar, aqjeq laer kur-a, uqyoeq bafdav taq-aer tov lof bidzaq nga lor-e, tov gar jav nga. Aqjeq garkawv jav nga laer nar, aqdir ha Bethlehem meuq-anr bae Yeqsur Kiristu baw nga pov jeqzaq-eu jawrduq bae baw ir nga. Nar jeqzaq jawrduq nyiq jeq jeq-awr mawr nar naqba tiq, mawrner laer mawr nga. Nar khoertaf nar la laer la maqtaf ngar maqtaf maeqsiq nya manq jeq jur tiqjeq jawr mae lawr. Khoerdeuq laer hmq nar aqjeq nga laer nar, dawqtsuif gawr jav mae. Aqdir ha Jarlif yawkhof nya gaq mae lawr hmq nar. Hmq taef maqngeur, smrkanq tiq kanq nga laer nar, heu hmq bae nar สีชมพู yadov nga. สีชมพู nar aqjeq nga laer nar, สีชมพู nar aqdir ha dawqtsuif bae haw ir nar จอย nga, จอย teu laqkhaq caer-eu. Hmq nar khawf เทียนแห่ง aqjeq laer kur-a, ความชื่นชมยินดี aer nga lawr. Tiqpov nar khawf เทียนแห่งความชื่นชมยินดี aer nga, laqkhaq caer-euq gmq. Teumir tiqpov nar khawf laqkhaq caer-eu baqda mirnae heugar jeqzaq cu tsawrhaq laqkhaq caer jeq-eu, Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq Jarlif guiqlanq dawq yagaq-eu taf nae, Yeqsur daefle shaw mae de laer gmq yagaq-euq jeq-eu laqkhaq caer-eu jeq-eu aqdir ha maqtaf laqkhaq bi caer laer oe, khoertaf nar keuv ir shaw mae de, keuv ir keuvlar mae de laer aqdir ha bi lmq nya laer tov jav lawr. Nar oeq jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar peace aer nga, สันติ aer nga lawr. Aqjeq laer kur ngar maqtaf maqaer nya, สันติ aer ghae taef nga nar ความชื่นชมยินดี ความสันติ laer. Teumir hmq nar เทียนไขแห่งทูตสวรรค์ aer nga, Miqyaer-euq ghaqkhaer-euq tserkanq laer hmq dawq garhu bae tov jav taq lawr. Aqdir ha minuiq pawnae bimawr nya-eu, nuijan aqdir ha jan taq khoer minuiq pawnae mawr nae, nuijan lafkhoer bi jif ir nya-eu, bi cantae nya-eu laer jav. Lafnyir paw taef mawr nae jir maqnga aqyuif nya. Teumir lafnyir paw khoer hmq hawmawr nae lafkhoer paw nuijan jav gmq bi byan ir nya laer. Teumir aqdir ha haw ir ngaejawr, tserkanq-eu gmq aqdir ha dof bimawr khoer-aq lafnyir paw arbar byaq mawr taef lawr, tiqpov taef dof jir maqnga. Teumir tiqjawr tar tiqjawr, oeq jawr jav baqda mirnae tiqjawr tar tiqjawr tiq hmq tiq hmq tiqkanq tar tiqkanq dof-a lawr. Heu taf jawr nae tiqkanq dof, heu taf jawr jir nae nyiq kanq dof laer nar, smq jawr tiqjawr luf nar yawsiq yawpu aer nga lawr. Khoer hmq dof nga, khoer hmq nar aqjeq nga, oekeuv keuv-ar mae de. Khoer hmq nar laqkhaq caer-eu gar dawq pyeuf ir keuvlar mae de Laer. Teumir aqdir ha haw-ir nar kawf saq Catholic-eu aryamq meuq kur yurtaq-eu baqda mirnae laqkhaq caer-eu teumir aqdir ha Christmas pawr-aer lafnyir paw taer lavbyawq maqngeur-a. Irkanr tiq kanr tav tiq kanr ir-eu dawqcar car ir taef maqngeur-a. Tov nga laer guiqlanq lafkhoer paw maqtawv aqdir ha-euq mawrdo uqtaf ya laeqhmq taq. Aqyawf le ya laeqhmq nga aernar aqdir ha irsaqyaq pyeuf khoer-aq lafnyir paw taer irsaqyaq pyeuf maqngeur nar siqsaq paw taer daef daef-eu paw taer irsaqyaq maqngeur-a. Tov nga laer aqdir ha tawq saflar paw eu ngar mar mar ngar taer maqdaef nya ngar mar mar tiqnan Yeqsur bae jawrgar ya ghofler-eu aqpoeq Miqyaer jawrgar ya ghofdav le-eu teumir aqyawf janr nae tiqnan taer tiqnan Miqyaer dae tanqsar nga. Aqyawf aqcan tae nga laer kur aqdir ha tov ya siqnya lawr. Teumir ngar iqnan tawq aqbar heulof bimawr le-aq heulof bimawr le taef. Tov ngar aqdir ha maqtawq mawrner-euq lawrkuv aer nga lawr tiqpov nar ถ้ำสัตว์ aer nga lawr jeqzaq-eu lawr ถ้ำ aer nga lawr-iq tawv lof jav khoer-aq aqdir ha mirtav lof aqkaqyaq nar dawq tiqdawq jav ngaq mr tawv ngaer sawq nya lawr ngaq mr tawv iqbax taq nya lawr. Tov nga laer aqdir ha hmq janr taq khoer-aq janr nga laer nar khoer hmq hawmawr nae tiqnan tav tiqnan tov nga laer aqnymr yawqgar navluf ถ้ำ aer nga lawr. Aqkaqyaq nar maqmyaq nar uqbar oeq jaw tiqjaw gar oeq jaw saq-ir gar gar bae aqdir ha nar Christmas pawr-aer ถ้ำ janr nga lawr. Tov nga cawq maqnar nyiq jaw laer ur nar janr shaw mae. Tov nga Yeqsur aqbar maqur-a siq lawr. Aqma Maqli mawrkawr bof ur taq ghawqmya jeq janr taq teumir tiqjaw tar tiqjaw aqlawq lawr laer aqdir ha bae bi hawmawr lar ma lawr. Yawqha navluf Miqyaer Yeqsur Kiristu tsawrhaqzaq par ghofdaef le maqngeur-a. Tov nga laer aqdir ha khoernan bi noeqmawr keuv nya-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae khoerngae nan Yeqsur Kiristu aqdir ha arnav gaq nae siqsaq yurler nae hawr nar saqsar jawr nga laer aqdir ha minuiq paqlaeq bimawr nya-eu bi noeqmawr keuv nya-eu bisiq nya-eu bi hawduq nya-eu laer Miqyaer cantae nya paq-eu laer tiqkawv lof cantae maqyaer nya-eu. Teumir aqpoeq Miqyaer yawqha navluf Miqyaer-euq daesar narhaq nae cantae nya paq-eu laer yawqha navluf Miqyaer nuijan yawqha navluf Miqyaer guiqlanq dawq khoer yawqha navluf jaqgaq-ir maqyaer nya. Dawq nae taef maqngeur, Facebook nae taef maqngeur, tov-aq daefzir paw laqkhaq caer paw nae tiqkawv lof cantae ma. Miqyaer yawqha navluf bi bosav de aqyuif nyir-or. เทียนแห่งความชื่นชมยินดี aer nga laqkhaq caer-euq gmq teumir tiqpov aqnav khawf laqkhaq caer-eu baqda mirnae heugar jeqzaq cu tsawrhaq laqkhaq caer jeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq Miqyaer-euq Jarlif guiqlanq dawq yagaq-eu taf nae Yeqsur daefle shaw mae de laer gmq yagaq-euq jeq-eu laqkhaq caer-eu jeq-eu aqdir maqtawv laqkhaq bi caer laer oe oe taf nar keuv-ir shaw mae de keuv-ir keuvlar mae de laer aqdir ha bi lmq nya laer tov jav lawr. Nar oeq jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar peace aer nga, สันติ aer nga lawr. Aqjeq laer kawv ngaq mr tawq maqaer nya สันติ aer ghae taef nga nar ความชื่นชมยินดี ความสันติ laer teumir hmq nar เทียนไขแห่งทูตสวรรค์ aer nga Miqyaer-euq ghaqkhaer-euq tsirkhanq laer hmq tawq garhu bae tov jav taq lawr. Aqdir ha minuiq pawnae bimawr nya-eu nuijan aqdir ha jan taq khoer minuiq pawnae mawr nae nuijan lafkhoer bi jif-ir nya-eu bi cantae nya-eu laer jav. Lafnyir paw taef mawr nae jir maqngeur aqyuif nya. Teumir lafnyir paw khoer hmq hawmawr nae lafkhoer paw nuijan jav gmq bi byan-ir nya laer. Teumir aqdir ha haw-ir ngaejawr tserkanq-eu gmq aqdir ha dof bimawr khoer-aq lafnyir paw arbar byaq mawr taef lawr tiqpov taef dof jir maqngeur. Teumir tiqjaw tar tiqjaw Oeq jawr jav baqda mirnae tiqjawr tar tiqjawr tiq hmq tiq hmq tiqkhanq tar tiqkhanq dof-a lawr. อ่า heu taf jawr nae tiqkhanq dof, heu taf jawr jir nae nyiq khanq dof laer nar smq jawr tiqjawr le ur nar yawsiq yawpu-aer nga lawr. Khoer hmq dof nga, khoer hmq nar aqjeq nga, oekeuv keuv-a mae de. อ่า khoer hmq nar laqkhaq caer-eu gardawq pyeuf-ir keuvlar mae de laer. Teumir aqdui ha haw-ir nar kawqsaq Catholic-eu aryamq meuq kur yurtaq-eu baqda mirnae laqkhaq caer-eu teumir aqdui ha Christmas pawr-aer lafnyir paw taer lavbyawq maqngeur-a. Irkanr tiqkanr tar tiqkanr ir-eu dawqcar car ir taer maqngeur-a. Tov nga laer guiqlanq lafkhoer bamtawf aqdui ha-euq mawrdo uqtaf ya laeqhmq taq. Aqyawf le ya laeqhmq nga aernar aqdui ha irsaqyaq pyeuf khoer-aq lafnyir paw taer irsaqyaq pyeuf maqngeur nar, siqsaq paw taer daef daef-eu paw taer irsaqyaq maqngeur-a. Tov nga laer aqdui ha tawq saflar paw, ngar mar mar ngar taer maqdaef nya, ngar mar mar tiqnan Yeqsur bae jawrgar ya ghofler-eu aqpoeq Miqyaer jawrgar ya ghofdav le-eu teumir aqyawf janr nae tiqnan taer tiqnan Miqyaer dae tanqsar nga. Aqyawf aqcan tae nga laer kur nga aqdui ha tov laer siqnya lawr. Teumir ngar iqnan tawq aqbar heulof bimawr le-aq, heulof bimawr le taef. Tov ngar aqdui ha tawq mawrner-euq lawrkuv aer nga lawr, tiqpawf nar ถ้ำสัตว์ aer nga lawr, jeqzaq-eu lawr, ถ้ำ aer nga lawr-iq. Tawv lof jav khoer-aq aqdui ha mirtav lof Aqkaqyaq nar dawq tiqdawq jav ngaq mr tawv ngaer sawq nya lawr, ngaq mr tawv iqbax taqnaeq lawr. Tov nga laer aqdui ha hmq janr taq khoer-aq janr nga laer nar, khoer hmq hawmawr nae tiqnan tar tiqnan tov nga laer aqnymr yawqgar navluf ถ้ำ aer nga lawr. Aqkaqyaq nar maqmyaq nar uqbar oeq jawr tiqjawr gar oeq jawr saq-ir gar gar bae aqdui ha nar Christmas pawr-aer ถ้ำ janr nga lawr. Tov nga cawq maqnar nyiq jawr laer ur nar janr shaw mae. Tov nga Yeqsur aqbar maqur-a siq lawr. Aqma Maria mawrkawr bof ur taq ghawqmya jeq janr taq. Teumir tiqjawr tar tiqjawr aqlawq lawr laer aqdui ha bae bi hawmawr lar ma lawr. Yawqha navluf Miqyaer Yeqsur Kiristu tsawrhaqzaq par ghofdaef le maqngeur-a. Tov nga laer aqdui ha khoernan bi noeqmawr keuv nya-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae khoerghae nan Yeqsur Kiristu aqdui ha arnav gaq nae siqsaq yurler nae hawr nar saqsar jawr nga laer aqdui ha minuiq paqlaeq bimawr nya-eu, bi noeqmawr keuv nya-eu, bisiq nya-eu, bi hawduq nya-eu laer Miqyaer cantae nya paq-eu laer tiqkawv lof cantae maqyaer nya-eu. Teumir aqpoeq Miqyaer yawqha navluf Miqyaer-euq daesar narhaq nae cantae nya paq-eu laer yawqha navluf Miqyaer nuijan yawqha navluf Miqyaer guiqlanq dawq khoer yawqha navluf jaqgaq-ir maqyaer nya. Dawq nae taef maqngeur, Facebook nae taef maqngeur, tov-aq daefzir paw laqkhaq caer paw nae tiqkawv lof cantae ma. Miqyaer yawqghaq navluf bi bosav de aqyuif nyir-or.